กวาดวัดวันนี้ก็ได้ข้อคิดจากที่ตักขยะอยู่นิดนึง นะนึกถึงว่าพอใกล้ถึงวันแม่เนี่ยทุกคนก็บอกอยากจะไปกราบที่ตักของแม่ อยากจะไปกราบที่ตักของแม่เหลือเกิน นะถ้าแม่ซื้อที่ตักแบบนี้มาถวายวัด นะคนก็ก็อาจจะไปเล่นเป็นมุกว่า ขอกราบที่ตักของแม่คือที่ตักขยะของแม่เนี่ยขอกราบที่ตักขยะ อาตมาก็มาคิดให้มันเป็นธรรมะแบบจริงจังเข้าไปอีกสักชั้นหนึ่งว่า แม่ทุกคน ก็คงจะมีแบบที่ตักแบบนี้จริงๆนะโยม คืออะไรที่มันเป็นขยะประจำบ้านเราเนี่ยก็อยากจะตักแล้วเอาไปทิ้งนอกบ้านให้หมด งั้นคำว่าบ้านเนี่ยมันไม่ใช่สถานที่อย่างเดียว คำว่าบ้านเนี่ยของพ่อกับแม่ก็คือทุกคนในบ้านอยู่กันอย่างสามัคคี ลูกหลานทุกคนอยู่กันแบบมีความสุขเรียกว่า นะทุกคน สามัคคีกัน ตอบโจทย์คำว่าบ้านที่สุดคือลูกรักกันสามัคคีกันเป็นคนดี นะเก่งทั้งทางโลกเก่งทั้งทางธรรม งั้นถ้าหากว่าแม่กำลังตักสิ่งที่มันไม่ดีออกไปนอกบ้าน นะการที่นะเราจะไปกราบที่ตักของแม่มันก็คงเป็นความหมายโดยนัยยะที่ว่า กราบขอบพระคุณขอบพระคุณผู้ที่มาคอยตักอะไรที่มันไม่ดีออกจากชีวิตเราเพื่อตอบโจทย์ของคำว่าบ้านให้มันสมบูรณ์ นะแม่คอยตักพฤติกรรมไม่ดี นะไม่รู้ว่าเราเนี่ยโดนตีมือสักกี่ครั้งอย่าไปเล่นอย่าเอามือไปแหย่ปลั๊กไฟอย่าเอามือไปหยิบไม้จิ้มลูกชิ้นมาเดี๋ยวมันก็ทิ่มตาบอดเอาอะไรเราเนี่ยที่เรามีร่างกายครบเนี่ยก็เพราะแม่เนี่ยคอยตักไอ้พฤติกรรมตักความคิดตัก ความไร้เดียงสาของเราออกไปด้วยการเติมข้อมูลเข้ามาให้เรารู้ว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอันนี้ควรละอันนี้ควรทำประมาณนี้ งั้นแม่เนี่ย ตัดอะไรใส่เข้ามาในชีวิตเราก็เยอะตัดอะไรออกไปจากชีวิตเราก็เยอะ งั้นถ้าเรากราบที่ตักของแม่ ขอกราบ กราบพระคุณที่แม่ มีอะไรที่คอยตักสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตของเรา นะแล้วเราก็ถ้าวันนี้ไม่มีแม่อยู่แล้วนะเราก็เอาความดีของแม่ ที่เพียรพยายามคอยตักสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตเราเนี่ยเอามาประพฤติปฏิบัติตาม ไม่ต้องเสียใจที่วันนี้ไม่มีแม่อยู่ เราก็เพียงแค่ เอา ความดีของแม่มาปฏิบัติตามเท่านั้น นะก็โยมลองไปคิดต่อยอดอีกสักระดับหนึ่งนะอาตมาลองคิดนำให้ประมาณนี้ก่อน อ่าก็เป็นข้อคิดจากที่ตักขยะที่มองเห็นนะเก็บมาจากตรงนี้เขา ไม่รู้ใครมาโยนทิ้งนะดั้มก็แตกก็หักหมดแล้ว นะกราบที่ตักของแม่นะเจริญพร